ecu shop เนี่ยก็มีสินค้าที่ทำเกี่ยวกับแอปพลิเคชันมือถืออย่างนี้
อ่า
มาหลายตัวแล้วเราก็เลยครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่เราทำใหญ่สุด
Full Stand Next เนี่ยเราจะมีอยู่ สาม โหมด สาม โหมดก็คือ Stock Eco Street
Eco Street แล้วก็ Race
Race นะ
อ่า
ต่างกันยังไง
ครับ ไอ้สามไฟล์เนี้ยได้มาอย่างไหน
นี่นี่นี่
เราก็ใช้ Data Log เนี่ย ในการที่จะมา Analyze นะ
ไม่ว่าคุณจะขับไปไหนเนี่ยจะมีคนคอยเก็บให้คุณหมดเลยว่าคุณใช้คันเร่งเท่าไหร่ขณะนั้นรอบเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เพื่ออะไรเพื่อมาวิเคราะห์ที่จริงพอเราฮาร์ดแวร์เราจบ
อ่า
เราไปจูนมาจบปุ๊บมันก็เข้ามาตามที่เราไปหาข้อมูลมาเนาะคนต้องการอะไรอย่างที่บอกต้องการความแรงต้องการการมีส่วนร่วมต้องการเป็นแฟชั่นต้องการสวยงามรัก
อ่า
ecu shop เป็นสิบหัวข้อผมพูดไปหมด
อ่า
อันนี้คือจากการที่ที่ที่ทางสุวรรณภูมิก็ไปเก็บข้อมูลมาหนึ่งความแรงได้ละ
อ่า
ต่อไปทำยังไงให้มันดูเป็นมิตรให้ให้คนใช้มันรู้สึกว่าทำนู่นทำนี่ให้มันมีส่วนร่วม
ซื้อไปแล้วได้อะไรมากกว่าของแต่งของซิ่ง
อ่า
ถ้าสมัยเป็น full stand น่ะ ถ้าจะเล่นอะไรกับมันเนี่ย ถ้าผมผมเป็น user ผมซื้อกล่องมา ผมก็ต้องไปซื้อโน้ตบุ๊ก แต่ถ้าผมอยากจะรู้ลึกๆอ่ะ ผมก็ต้องไปเรียนจูนใช่ไหม
อ่า
โอ้ ต้องลงทุนเท่าไหร่ โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง สายจูนไปเรียนจูน เพื่อที่จะอะไรมาเล่นกับมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ยนะ อ่ามันไม่ใช่
เพราะฉะนั้น ecu shop เนี่ยก็มีสินค้าที่ทำเกี่ยวกับแอปพลิเคชันมือถืออย่างนี้
อ่า
ครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่เราทำใหญ่สุดด้วยคอนเซปต์ที่ว่าคนใช้มีส่วนร่วมให้มากที่สุดถามว่าคนใช้มีส่วนร่วมได้มากที่สุดคืออะไรตั้งแต่เลือกลูกเล่นเลยลูกเล่นคุณจะเอาแบบไหนคุณจะให้มันเดินหอบไหมคุณจะให้มันมิดไฟไหมคุณจะให้มันทำอะไรไหมคุณคุณคุณตกแต่งเองได้มันมีการทำโดยที่เราตีกรอบเอาไว้มึงทำเถอะไม่พังหรอก
ไม่พัง
ก็ไม่ได้กันจนแค่ว่าจูนไปก็ไม่มีประโยชน์ก็ไม่ใช่
อ่า
เนาะนี่ก็มาจากการทดสอบของเราก็เลยกลายเป็นแอปแอปไม่ทำอะไรอ่าเราเคยมี Boost Speed Next Boost Speed Next อ่ะมีมอนิเตอร์ให้มอนิเตอร์มอนิเตอร์ทำไงให้สวยเฮ้ยตั้มมึงไปดูนี่ไอ้นี่ก็ออกแบบกราฟิกมามันใส่มาเต็มจนขนาดที่ว่าตารางจูนเนี่ยมันเหมือนโน้ตบุ๊กเลยอ่ะคือมีตารางให้จูนเหมือนโน้ตบุ๊กก็ได้หรือว่าจะโยกขึ้นลงเหมือนอีควอไลเซอร์ก็ได้คือจัดเต็มจนที่เรียกว่าผมนั่งดู
ไอ้ไอ้คนเขียนโปรแกรมบอก
ยังไม่รู้ก็คือคนจูนอยากได้อะไรจัดมาออกแบบมาผมมีคำถามก็ถามเดียวถามไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มึงทำได้ไหม
เป็นคำถามปลายปิดเว้ยห้ามตอบว่าไม่ได้ครับตอบมีคำเดียว มึงต้องทำได้
ไปเห็นในแอปนะครับจะเห็นเลยว่าแอปมันเยอะแยะมากอ่ะอย่างเงี้ย
อ่ะดูดูจากข้างบนดูจากข้างบน
อ่าดูดูดูบนจอดูบนจอ
อันนี้ก็คือแต่ละปุ่มนี่ก็คือแต่ละหน้าที่สามารถเข้าไปทำเต็มไปหมดเลยอันนี้ไอ้
อ่า
Data Log ที่เด่นๆเนี่ยเราเผื่อไว้สำหรับคนนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง Data Log คือในนั้นเนี่ยมีสามารถจูนจูนน้ำมันจูนไฟจูนรอบเดินเบาจูน rumble compensate อากาศตอนเย็นตอนร้อนดู analyze ได้อีกว่าทางเนี้ยสัญญาณของเซ็นเซอร์เนี่ยอะไรผิดปกติหรือไม่ผิดปกติจูนเร่งติดมือจูนน้ำมันสตาร์ทสปะจูนอยู่ในนี้มีหมดทุกอย่าง
สปะจูน
เรียกว่าทุกอย่างเรียกว่าทุกอย่าง
พูดไทยทุกคำสาบเมืองได้ไง
มันมันเป็นคนเมืองอ่ะ ถามไอ้แบงค์ รู้สึกยังไงตอนเขียนนะ
เอาเอาความรู้สึกแรก ๆ เลยที่ว่าได้โจทย์มาว่าจะทำยังไงให้ full stand มันจูนผ่านมือถือได้
ก็พี่ตั้มก็เอาโปรแกรมจูนมาให้ดูครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเราจะยกมาหมดเลย
ช็อตแรกแบงค์ว่าไงครับ
ช็อกอยู่ครับ
ก็คือตอนแรกแบงค์มันคิดว่าเอามาให้เลือก
อ่า
แต่คนออกแบบว่าไม่ได้เอามาให้เลือก
เอาหมดเนี่ย
เอามาหมดเลย
โปรแกรมในแอปเนี่ยครับ มันคือโปรแกรมจูน โปรแกรมจูนจริง ๆ ที่ใช้ในโน้ตบุ๊กเพียงแค่เรา limit ค่า min max เอาไว้ ไม่ให้คุณเซตได้ทุกอย่าง ให้ทุกอย่าง based on tuner tuner ยังสามารถใช้โน้ตบุ๊กเข้าไปปรับจูนเป็นค่า base ไว้ให้ ซึ่ง base ตัวนั้นน่ะจะเป็นค่าที่ดี
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องเรื่องเรื่อง
หรือดีมาก
tuner ที่เรามีมาให้อีก
อ่า
ก็คือก็คือโปรแกรมทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ว่ามือถือเนี่ยมันชี้เป็นชี้ตายทั้งหมดนะครับ
อ่า
คุณในมือถือมามีตารางจูนคุณคีย์ให้เป็นศูนย์หมด รถก็ยังวิ่งดีอยู่นะครับ เพราะว่าเรามีโน้ตบุ๊กในการจูนและเก็บ
อ่า
Data ไว้อีกส่วนหนึ่งเพื่อเอาตัวนั้นเป็น base ไอตัวเนี้ยก็คือมาเป็นตัวที่
ปรับเพิ่ม
พิมพ์เพิ่มรถจากของเดิม
อ่า
เพราะนั้นถามว่าคุณจูนไปเนี่ยจูนแล้วรถตามไม่ติดเป็นไปไม่ได้ ยังไงก็ติด ยังไงก็ขี่ได้
อ่า
แต่จะแรงขึ้นมากน้อยลงขึ้นอยู่จินตนาการของคุณที่คุณจะจูนละที่คุณจะสนุกกับมัน
อ่า อยากเล่นอะไรก็ทำเต็มที่
อ่า
Full Stand Next เหนือกว่า Full Stand ก็คือไอ้เจ้าค่าของบาลอ อันนี้บอกได้เลยสำคัญมาก มันสำคัญยังไง
เอาเลยทุกคนรู้จักระดับน้ำทะเล
นะ
เพราะฉะนั้นแต่ละที่เนี่ยความแตกต่างของความกดอากาศมันแตกต่างกันเราก็จะต้องมีการชดเชยในค่าจูนเดิม
ความกดอากาศ แตกต่างกัน อ่า
จากการ research ของเราถนนที่สูงที่สุดในโลก
ที่สุดในโลก
ห้าพัน เมตร จากระดับน้ำทะเล
ห้าพันอ่า อันเนี้ย Full Stand Next คุณเอา Full Stand Next เนี่ยใส่ปุ๊บ เอาไปวิ่งเนี่ยได้เลย
เอ เอฟ อาร์เท่าเดิม
นะครับ ไม่ต้องจูนอะไรเลยถนนที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล
เออ เอ่ออยู่ที่เดดซี
สูง ต่ำสุด คือจะให้ยืนยันว่าคุณใส่ Full Stand Next คุณไปวิ่งได้เลย
งั้นงั้น FullStandNext FullStandNext ใส่เรือดำน้ำได้
ไม่ต้องจูนใหม่ ฟีเจอร์สำคัญของ Full Stand Next ที่เรายังไม่ได้กล่าวถึงอีกข้อนึงก็คือ Data Log มันดีเลยล่ะ
ก็คือ Data Log เนี่ยไม่ว่าคุณจะขับไปไหนเนี่ยจะมีคนคอยเก็บให้คุณหมดเลยว่าคุณใช้คันเร่งเท่าไหร่ขณะนั้นรอบเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เพื่ออะไรเพื่อมาวิเคราะห์ มันจะมีประโยชน์สำหรับนักแข่งนักขับหรือคนที่อยากรู้หรือ tuner มีประโยชน์หมดเลย
แต่ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าคุณไม่เปิดใช้งานไม่ทำงานให้นะ
อ่าทีนี้
ไม่ต้องห่วงว่าขี่ไปไหนแล้วแบบจะมีแบบใครมาเก็บไม่มี
ไม่มี
การที่เราจะถูกติดตามโดยที่เราไม่ตั้งใจเนี่ย เราจะไม่ทำเพราะทุกคนมีเมียถูกไหม
ถูก
อ่าโอเค
เอากันอย่างนั้นเลย
และดุ
เอา
ใช่ไหม
มาก
กันอย่างนั้นถูกต้องเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำ
อ่ะ ก็คือจากเดิมเนี่ย
โอเค
Data Log เนี่ย Data Log ถ้าเราจะใส่ในกล่องที่ราคาที่เราขาย สามสี่พัน บาทเนี่ย memory มันแพงครับ
เป็นไปไม่ได้เลยนะเป็นไปไม่ได้เลย
เป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำราคานี้ ถ้าเราจะใส่ Data Log เข้าไปโดยที่ให้มีความสามารถขนาดนี้กับการซื้อ memory มาใส่เนี่ยราคามันต้อง up ขึ้นไปอีกเยอะ แล้วก็มันจะกลายเป็นว่าบางคนไม่ได้ใช้ Data Log ไม่เคยใช้เลย
ใช
ทำไมต้องมาเสียเงินซื้อแพงไปตามด้วยล่ะ
่ ถูก
ด้วยเทคโนโลยีที่เรามีตอนนี้นะครับในเมื่อเราลิงก์ผ่านมือถือแล้ว เราก็ใช้ Data Log ที่มันเป็น cloud อยู่บนอากาศ อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ ก็คือส่งสัญญาณขึ้นไปนู่น
อ่า
รู้จักไหมข่าวคืออะไร
อ่า
บางทีบางคนอาจจะยังไม่รู้จัก
เมื่อคุณต้องการจะเก็บข้อมูล Data Log เราก็เตรียมก้อนเมฆก้อนหนึ่งไว้ที่สามารถเก็บข้อมูลของพวกคุณ คุณก็ส่ง Data ขึ้นก้อนเมฆตัวนี้และเราเก็บไว้ให้ คุณไม่ต้องไปเสียสตังค์เพิ่ม
โดยที่ทุกคนต้องไป register แล้วก็จะมีรหัสเข้ารหัสออกสำหรับข้อมูลที่คุณส่งไว้
ยืนยันโดยอีเมล
เหมือนกับ Google นะเนาะถ้าใช้ Android ก็มี
อ่า
Google Cloud ถ้าใช้
ใช่
iOS ก็มี
มันมี iCloud
อ่ามี iCloud ของเขาเหมือนกันเลยลักษณะ
ใช่
เหมือนกันเหมือน
เดียวกัน
อ่า เราก็
กัน
และ
มีให้เป็น ecu shop ครับ
แล้วข้อ
ecu Cloud Fly อ่า
อันนี้ฟรีแล้วข้อดีของเขาก็คือว่าคุณใช้ไอ้นี่ส่งขึ้นไปปุ๊บ สมมุติว่าสลันไปแข่งอยู่ที่ญี่ปุ่น
อ่า อ่า
ส่ง Data ขึ้นไปแล้ว ผมอยู่เมืองไทย ผมอยากจะรู้ว่า Data ที่เป็นไงสลันไม่ต้องส่งมานะครับ
อ่า
ผมใช้คอมพิวเตอร์ลิงก์เข้าไปถาม user password สลัน ผมก็เอา Data นั้นมาวิเคราะห์กันที่เมืองไทยได้เลย
ไม่ว่าจะไปแข่งอยู่ที่ส่วนไหนของโลก
ที่ไหนก็อ่า
มาวิเคราะห์ได้จากที่บ้านของคุณอะรอบนั้นนะขี่ดีกว่านะรอบนี้ไม่ดีอันนี้ลึกไป
นะ อ่า
อันนี้เบรกช้าไป
บิดคันเร่งไม่สุด
อันนี้เรารู้
ความยากของมันก็คืออ่ะเราเราเรานึกภาพ
โอ้โห
circuit คนคนเคยเห็นนะไม่ว่าจะเป็น เอฟ วัน หรือ MotoGP เนี่ยเขาเรียก circuit ที่วิ่งเป็นวงกลมอ่ะนะหรือในพัทยา circuit
อ่า วิ่งในสนามอ่ะห้าสิบรอบ
อ่าเขาแข่งกันทีเนี่ยห้าสิบรอบ วิ่งอยู่ในวงเดิมเท่าเดิม และที่ยศบอกว่าเรารู้ด้วยว่าแต่ละรอบวิ่งเท่าไหร่เนี่ยแล้วจะต้องแยกรอบมาให้ให้ด้วย อันเริ่มเริ่มยากแล้ว
โอ้ตัวแยกรอบเนี้ย
อ่า
อ่า
ผมเอาโปรแกรมให้มันอ่ะเก็บอ่ะภายในอ่ะยี่สิบเมตร คือเอามาทำให้มัน calibrate ให้มันอยู่ตรงกลางที่สุด
อืม
ก็ได้ตัดรอบให้ตรงกัน
อ่าก็คือ
เดี๋ยวนะ Data Log ที่ทำเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่
เอ่อทำ
โอ้
demo ตัวแรกก็เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งใช่ไหม แต่สองอาทิตย์คือมึงแยกรอบ
ไอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อ่า
เดือนหนึ่งใช่ไหม
อ่า
สองอาทิตย์แยกรอบใช่ไหม
อ่า
โละทิ้งทำใหม่อีกทีนะ
<laughs>
<laughs> พอเราส่ง Data ขึ้นไป โก้เขาก็เขียนเป็น web app อยู่ข้างบน ก็คือทุกอย่างเนี่ยส่งขึ้นบนคลาวด์เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเข้าไปโหลดปุ๊บเนี่ยโก้เขามีหน้าที่ดึงดึงมาแล้วมา
อ่า
analyze มาวิเคราะห์
อ่ามาทำเป็นพล็อต
ข้อมูลเอามา
พอดให้
ทำเป็น
มาวิเคราะห์ให้เรา
ทำเป็นแอนิเมชันอ่าวิ่ง
พอดเป็นรูปวงที่คุณวิ่งมาเมื่อกี้เลย
เออ
แล้วก็บอกเลยว่าแต่ละรอบคุณวิ่งเวลาเท่าไหร่ใช้อะไรเท่าไหร่ถ้าผมอยากจะรู้ว่า ถ้าผมจะคลิกว่ารอบไหนที่ใช้ความเร็วสูงสุดตึ้งมันก็จะเรียงให้เลย
บอกได้เลย
รอบไหนความเร็วสูงสุดความเร็วเป็นอันดับสองอันดับสามอันดับสี่รอบไหนใช้คือดูได้หมดเลย
อ่า
ดูดูทุกค่าได้หมดเลย
คือมีห้าสิบรอบบอกว่ากำหนดจุด A B โค้งเนี่ย โค้งสาม จุด A จุด B โค้งสาม ห้าสิบรอบเนี่ย อยากรู้รอบไหนดีสุด
โค้งไหนดีสุด
โค้งเออ
อ่า
หรือรอบเนี้ยโค้งไหนดีสุด
ถือว่า ถือว่ามีนักแข่งมาคนหนึ่งเขาเคยเข้าโค้งเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาควรที่จะเข้าโค้งด้วยการเปิดคันเร่งเนี่ย
เท่าไหร่
เท่าไหร่ถึงจะดีที่สุด เราก็ใช้วิธีว่าเราก็จะมาดูจับตาดูเฉพาะโค้งนี้เลยในห้าสิบรอบอะระยะตั้งแต่ก่อนเข้าโค้งกับหลังจากออกเข้าโค้งในห้าสิบรอบเนี่ยรอบไหนเร็วที่สุด
รอบไหน เร็วที่สุด
แล้วรอบเร็วที่สุดเนี่ยคุณใช้คันเร่งเท่าไหร่ คุณเปิดคันเร่งเท่าไหร่ อันนั้นเราก็จะสามารถไปบอกนักแข่งได้เลย
อันนั้นยังไม่พอนะ plot line ให้ด้วย
อ่า
อืมใช่
มีตำแหน่งจี พี เอส ของสนามบอก line in line out คือคุณ out in out in out in คืออะไรมีหมดเลย
โปรแกรมเมอร์บอกว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยุดเพราะมันใช้เวลาทำนานขอพูดหน่อย
ใช่
อ่าต่อต่อต่อว่ามา
ว่าไอตัวเนี้ยเราวิ่งมาสองไฟล์ใช่ไหมครับ เราสามารถเอามา compare ดูเทียบระหว่าง
อ่
อ่
ระหว่างนี้ได้ด้
า
า
วย
แล้ว
Tuner อาจจะมาจูนเฮ้ยดูไฟล์ของวันเสาร์
อ่าแล้วมาจูนให้ใหม่
เฮ้ยตรงนี้โค้งนี้มันยังเวลามันยังไม่ดี tuner อาจจะมาปรับในวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ
อ่า
อ่า
เสร็จปั๊บเราก็เอาสอง
สอง
วัน
สองวัน
วันเนี้
เสาร์
มาเทียบกัน
ยสองวันเนี้ยเอามาเทียบกันได้
กับวันอาทิตย์เนี่ยเอามาเทียบ เพื่อดูว่าพอ
เทียบกัน
tuner ปรับแต่งไปอ่ะมันดีขึ้นหรือมันแย่ลง
เดี๋ยวนะ
ถ้าผมเป็น tuner ผมชอบ เพราะว่าผมไม่รู้หรอกไอ้ที่ผมจูนเข้าไปเนี่ยผมเห็นแรงม้าย่านทุกย่านคันเร่งมีศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะจูนยังไงให้มันพอดีเป๊ะทุกย่าน ถ้าเราไม่มีอะไรมาบอกว่า อันนี้ดีที่สุด หรืออันนี้ดีที่สุด
เอ๊ะถ้าถ้าจำไม่ผิด Data Log มันไม่ได้มันไม่ได้มีแค่
ยากครับยากบอกเลยยาก
circuit ใช่ไหม drag
drag ก็ได
แดกก็มี
้
drag มันก็มีใช่ไหม
แดกก็มี
เจ้าถนนมันก็มีใช่ไหมใครเป็นเจ้าถนนเส้นนี้ก็มีใช่ไหม
จ้าถนน
เจ้าถนน
อันนั้นอันนั้นไปเก็บสถิติกันเอง
มีไหมมีไหมมีไหม
อ่า
อันนั้นอันนั้นไปเก็บสถิติกันเอง
อ๋อโอเคโอเค
เราไม่สนับสนุนให้แข่งรถบนทางหลวง
เราเราเรา อ่าเราทำได้ก็คือ
นะครับแต่เรามีเจ้าถนนให้
ก็คือก็คือ drag เนี่ย วิ่งไปเลยแล้วคุณมาดูเลยว่ามันใช้คันเร่งเท่าไหร่คันเร่งเต็มไหม
คือ drag เนี่ยเอาไว้ทำอะไร มันไม่ใช่เอาไว้ไล่เกียร์ด้วย ถูกป่ะ
อืม
คุณไล่เกียร์เวลาคุณไล่สเตอร์อะสเตอร์ไหนเหมาะสมอันไหนความเร็วปลายได้เร็วกว่ากันอันเนี้ย
แล้วก็
คุณสามารถใช้ Data Log ในโหมด drag เนี่ยไปไล่ได้เลย
แล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยหัวใจมันอยู่การออกตัวนะออกสุดหน้ายกออกเท่าไหร่ดีที่สุดคุณไปดูได้เลยว่ารอบนี้คุณใช้คันเร่งเมื่อวินาทีที่หนึ่งคุณใช้คันเร่งเท่าไหร่อันไหนดีกว่ากันก็อันนั้นแหละดีที่สุด
อืม อ่า
Full Stand Next เนี่ยเราจะมีอยู่ สาม โหมด สามโหมดก็คือ
อืม
Stock Eco Street
Eco
Eco Street แล้วก็
Street แล้วก็ Race
Race
Race นะครับ
อ่า
ต่างกันยังไง
ไอ้สามไฟล์เนี้ยได้มาอย่างไหน
นี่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 
เราก็ใช้ Data Log เนี่ยในการที่จะมา analyze นะว่า
ใช่
ใช่
ม้าเท่าเดิม
ซึ่งโจทย์เราเนี่ยเรามีสามโหมดโหมดที่หนึ่งก็คือทำไงก็ได้ให้แรงม้ามันประมาณเดิมโรงงานเพื่ออะไร
อ่าเหมือนเดิมเดิม
อยากได้ feel รถเดิมๆมั่งอ่ะ
อ่า
กดปุ่มรถเดิมเลย
ให้เมียใช้ให้แม่ใช้
อ่า อืม
คุณก็ปรับไปเป็น feel เดิม
ก็เหมือนรถเดิมโหมดที่สองเป็น
เดิม
Eco หรือ Street ไม่ได้เราไม่ได้เอาต้องการแรงม้าสูงสุดเราต้องการความเร็วสูงสุดในโหมด Eco Street
อันนี้ได้มาจากไหนทำไมเราต้องการความเร็วสูงสุด จากที่เราไป
ก็ได้ได้
มาเลเซีย
มาเลเซีย
เออมาเลเซียคือแบบ
คือต้องบอกกันว่ามอเตอร์ไซค์มาเลเซียสามารถขึ้นทางด่วนได้
ขึ้นทางด่วนได้
ได้ถูกต้อง
อ่า
เออแล้วแบบโหแม่งหกสิบโลอ่ะแปดเลน
ตรง
ตรง เราก็เลยเกิดโหมด Eco
Street
Eco Street
Street ขึ้นมาเพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ประหยัดและความเร็วปลายสูงสุดอ่า
สูงสุดนะ
โดยที่ไม่ต้องเน้นว่าแรงม้าสูงสุดนะเพราะบางทีเนี่ยไอสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยมันไม่ได้ทั้งสองอย่าง
อ่า
เราก็ให้เลือกตามที่เขาต้องการเพราะแรง
นี่พูดถึงในเงื่อนไขรถเดิม
รถเดิม
อ่า
อ่าถ้า modify มานั่นอีกเรื่อง
รถเดิม
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
หนึ่งอ่า ครับ
ก็คือแต่โหมด race เนี่ยตั้งไว้เลยสามแรงม้าเป็นอย่างต่ำ
อ่า
สามแรงม้าแน่นอน
ต้องให้เพิ่มขึ้น
โหมด race เนี่ยโอเคศูนย์ถึงร้อยเร็วมากสี่ร้อยสองเมตรแดกแน่นอนแต่ความเร็วปลายอาจจะไม่เท่า
ถ้าเดิม
สต็อกรถเดิม
เดิมร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่ต้นอ่ะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบต้นต้นอ่ะ
อ่า Eco Race
Eco Street
ถ้า Eco Street
Eco Street Eco Street ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
ประมาณนั้น
โหมด race ก็ต่ำกว่าหน่อยประมาณร้อยสามสิบนิด
จะมี จะมีคำถามว่าเฮ้ย
คือในกล่องเนี่ยบอกก่อนเลยมันมีสามโหมดที่เราพูดเมื่อกี้เนาะ Stock Eco Street แล้วก็ Race ทุกกล่องเนี่ยถูกจูนให้ไว้หมดแล้ว
ๆอืม
คือไปเสียบปุ๊บใช้ได้เลย
แรงเลย
แล้วก็อาจจะปรับตุ้นนิดๆหน่อยด้วยมือถือจัดไปแต่ถ้ารถที่ต้อง
อ่า
modify คุณไปทำอะไรเยอะขึ้นมาคุณไปหา tuner ได้ tuner เอาโน้ตบุ๊กเสียบเข้าไปจูนได้อีก
อ่า
อ่ะทีนี้ไอ้สามโหมดที่ว่าเนี่ยคนเนี้ยเป็นคนจูนใช้เวลาอยู่ใน
ครับ
dyno จนจะแต่งงานกับ dyno ไปแล้ว
เป็นคนจูน เป็นคนจูนตั้งแต่ไฟล์ไฟล์เริ่มต้นตั้งแต่ Full Stand เดิม
ใช่ใช่
กับ Full Stand Next Full Stand Next เนี่ยมันจูนยากง่ายกว่า Full Stand เดิมหรือ Max One เดิมมากไหมแค่ไหน
จูนง่ายกว่าเยอะครับ ถ้าเป็น full stand เดิมเนี่ย กว่าจะทำไฟล์ตั้งต้นเสร็จเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
ฟังหน่วยดีๆครับคืออาทิตย์นะ
หนึ่งอาทิตย์ เอาง่ายๆคือ full stand กว่าจะได้ม้าเท่าเดิมเนี่ย
ก็ยากแล้ว
มันยาก
พอเป็น Next มันจูนง่ายขึ้น
จูนง่ายขึ้นครับ
จูนสูงสุดต่ำสุดที่ใส่ไปในโปรแกรมอะได้เท่าเดิมแต่ค่าที่ใส่เนี่ยจูนแล้วเรียกมาได้ง่ายขึ้น
เหมือนเดิม ใช่เรียกม้าง่ายๆขึ้น
ecu shop เนี่ยสินค้าเราเราก็ถือว่าเราก็มีเรามีแบรนด์ระดับหนึ่งที่คนเชื่อเชื่อถือระดับหนึ่งพอเราเปิดตัวสินค้าไปปุ๊บเราจะมีแฟนๆคนที่ชื่นชมเราเนี่ยพร้อมที่จะซื้อโดยที่ยังไม่ต้องลองเลยก็ได้พร้อมที่จะซื้อเรามีกลุ่มนั้นเราก็ไม่อยากให้คนกลุ่มนั้นน่ะ
เสียความรู้สึก
เออ
อืม
พอเอาไปเสร็จปุ๊บเฮ้ยทำไมไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้
อ่า
แล้วก็อีกอันนั้นข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือพอเปิดปุ๊บเนี่ยสินค้าเราจะขายได้เยอะอยู่แล้วโดยธรรมชาติพอออกไปถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บเหนื่อยครับเหนื่อยการต้องมาไล่เคลมไล่เปลี่ยนไล่แก้เพราะฉะนั้นเราเราเหนื่อยก่อนออกขายเราง่ายกว่า
ใช่ ใช่
เราก็เลยต้องต้องต้องมีเวลาในการ คิว ซี เนี่ยเป็นมาตรฐานของเรา
อันนี้คือเลยเป็นอะไรที่แบบเวลา Product ของ ecu Shop ออกไปแล้วค่อนข้างไม่มีปัญหา
ใช่เพราะ
แต่ถ้ามีปัญหาเคลมทันที
ทันที
ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นไม่งองแงไม่อะไรเฮ้ยใส่แล้วมีปัญหาโอเคเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนส่งมาเลยเปลี่ยนเลยทันทีไม่ต้องคิดมากนะขี่รถมาที่ศูนย์
ถูกต้อง
ecu Shop สุวรรณภูมิเปลี่ยนไปที่ dealer ทุกคนมาที่ศูนย์เปลี่ยนเปลี่ยนเลยไม่คิดตังค์จบ
เพราะเพราะว่าเพราะว่าเราเป็นบริษัทที่ลงทุนแล้วก็ทำด้านนี้อย่างจริงจังเป็นอุตสาหกรรม
นะครับ เรา เรามั่นใจเรื่องประสิทธิภาพของเราเรื่องคุณภาพของเรานะถ้าตัวใดตัวหนึ่งสินค้าตัวใดตัวหนึ่งมีมีปัญหาเราต้องได้ตัวนั้นกลับมาเพื่อที่จะมาวิเคราะห์ทันทีเพราะฉะนั้น
ใช่
หาให้ได้ว่ามันเป็นอะไร
เออทำไมมันถึงเป็น
แล้วเราจะป้องกันมันยังไง
แล้วคุณรู้ไหมว่าผมเช็คได้ขนาดไหนมันจะมี คิว อาร์ code ที่อยู่ที่กล่อง
อืม
ผมยิงเข้าไปเนี่ยผมรู้หมดเลยนะว่าในบอร์ดเนี่ยอุปกรณ์ตัวเล็กๆเนี่ยผมซื้อที่ไหนในวันที่เท่าไหร่ซื้อที่ใคร
อุปกรณ์ ใช่อุปกรณ์ประมาณสองร้อยกว่าละสองร้อยกว่า
ใครเป็นคนประกอบ
ใช่ครับจะจะมี
ตัวเนี่ย
คิว อาร์ code อย่างเงี้ย
นี่
อ่า
ใครใครเป็นคน
ออกมาเป็นบอร์ดอย่างนี้
ใครเป็นคนประกอบ
อ่าไปหมดอย่างเงี้ย
ใครทำนู่นทำนี่เรารู้หมด
รู้หมดเลยสมมติว่าผมไปเจอแต่ผมยังไม่เคยเจอนะแต่แต่นี่คือเหตุการณ์ที่เรา
สมมุติว่ามันจะเกิดขึ้น
เราเราอ่าเรากลัวว่าจะเกิดขึ้นสมมติว่าเราไปเจอว่าอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ใช้ไปแล้วเนี่ยมันมันไม่สมบูรณ์
อ่า
ผมจะสามารถไล่กลับไปหาคนที่ขายผมได้เลยว่าสินค้าของคุณไม่ดีไล่ถูกคนด้วยไล่ถูกสต็อกที่ซื้อวันที่ซื้อด้วย
แล้วผมก็รู้ด้วยว่ามีกี่ตัวและอยู่ในตัวไหนบ้าง
อ่าอันนี้อันนี้ก็คือนี่คือระบบระบบที่เราที่เราวางไว้เพื่อ
ขนาดนั้นเลย อ่าระบบหลังบ้านที่เราวางไว้
ใช่ฝรั่งจะมาดีลงานกับเราเขาก็มาเขาก็บอกว่าคุณมีระบบอย่างนี้ไหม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 เออเราฟังดูเออมีประโยชน์เนาะ
อ่า
เราก็ตั้งแต่นั้นแหละครับ
อ่ะมาสรุปกันว่ายังไงกับมันเนี่ยไอตัวเนี้ยมันยังไง
มันต่างกันนะใครเหมาะเหมาะกับใครอ่ะ
เออยังไงทำไมทำไมต้องเป็นตัวนี้
คนที่ต้องการ ขี่รถให้สนุกขึ้นโดยที่ไม่อยากจะไปตัดต่อสายไฟเลยเลยเพราะว่ามาถึงปุ๊บเนี่ยดึงกล่องเดิมออกเอากล่องที่เสียเข้าไปตุ้มได้มาแล้ว สามจุดห้า แรงม้าพร้อมกับลูกเล่นสารพัดลูกเล่นที่ใช้มือถือไป control
อ่า
เสียบปุ๊บได้ปั๊บไม่ต้องทำอะไรเลยถ้าในรถเดิมๆแนะนำว่าไม่ต้องจูนด้วยแต่ถ้าอยากจะไปจูนอยากจะไปอะไรแล้วแต่
อืม
ติดต่อ tuner
แล้วแต่ หาติดต่อ tuner ที่ได้รับการอบรมใส่แล้วขับสนุกใส่แล้วได้กันขโมยมีโหมดกันขโมยมีโหมด rumble rumble คืออะไรครับคุณใช้มือถือตั้งปุ๊บจากเดินเบาดืดก็เป็นดืดตืดตืดแล้วแต่คุณจะเลือกมีหลายโหมดให้เลือก
เก้าโหมดเก้าโหมด
เก้า เก้าเสียงให้เลือกก็ลองไปเลือกดู
มีฟังก์ชันเพิ่มนะถ้าต่อสายเพิ่มมีมีขีดน็อต
อืม อ่า
ฟังก์ชันมอเตอร์สปอร์ตของ ecu shop อะ
เออมอเตอร์สปอร์ตมี
นี่ไง
เยอะ
อะไรบ้างนะมีมีแล้วก็บอกตัว
launch control
แปดชิป
แต่ชิปมีน็อต
มีน็อต
มี pit limit
พิ limit นะมี
เยอะ
คือตั้งแต่รถบ้านยันรถแข่งอะใช้ได้เลย
อืม อ่า
อ่า
นะ
เนาะก็คือไม่ผิดหวังแน่นอนว่าถ้าหลังจากสินค้าที่เราเสร็จเราพร้อมจะออกในเมืองไทยเนี่ยถ้าเราจะทำให้เก่งกว่านี้มึงยังคิดว่าเรายังขาดอะไรอีกไหม
ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบัน
ปัจจุบันนี้ด้วยด้วยด้วยราคาขนาดเนี้ยนึกไม่ออกก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะออกขายแล้วก็ติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายเราทุกที่เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ecu shop ดอท คอม นะครับ ก็จะมี new product เข้าไปคลิกเลยในนั้นจะมีเราจะแยกเป็นคลิปวิดีโอของฟังก์ชันแต่ละอย่างที่มีเป็น สิบ เลยนะตั้งแต่ขั้นตอนการติดตั้งเลยว่าทำอะไรยังไงอะไรยังไงเยอะแยะไปหมดหน้าที่ของเราตอนนี้ก็คือเราก็จะส่งมอบเนี่ยให้กับทางอ้าสุวรรณภูมิจัดการขาย ส่วนเราก็จะมาคิดกันต่อว่า
ทำอะไรต่อ
ยังไงวะ โอเคงั้น
ทิ้งโจทย์ขนาดนี้ มีทิ้งบอมไม่ให้หลับไม่ให้นอนอีกแล้ว
โอเคงั้นลาไปก่อนแค่นี้เนาะ
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สั่งด้วยเสียงอะกูว่านะถ้าดีกว่า Full Stand Next ตอนเนี้ย
เมื่อวานยังนึกไม่ออกเลยนะเว้ย
เออ ว่าไงใช่ไหม
กูอยากจะคุยกันไอเนี้ยได้อะ
เออ
ทำยังไงวะ
กูอยากจะคุยกับกองอ่ะ
เออ
อ่ะมึงไปคิดก่อนเดี๋ยวมึงนอนไม่หลับโอเค
บวกไปสององศา
เลิกเลิกเลิกไป
E C U Shop, where performance begins.